น้ำ
ท่อน้ำอีกแล้วเหรอ
ท่อน้ำ
เมื่อวานก็ทำแล้วนะ
ฉันต้องทำท่อ
เรียกว่าแท็งก์น้ำลูก
แท็งก์น้ำ
แท็งก์น้ำ ไม่ใช่ท่อน้ำ
เริ่มยังเนี่ย เริ่มทำยังเนี่ย
ทำแล้ว
เมื่อไหร่จะเสร็จสักที นั่งขา W อีกแล้ว โตแล้วนะ ใจเย็นๆ สิลูก
มาดูซะสิ
ครับ เป็นยังไงบ้าง ทำได้หรือเปล่า เชอทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหมครับ เอาเร็วๆ รีบทำก่อน นะครับ รีบทำก่อน
มาดูสิ
แม่ดูแล้วไง มันเป็นยังไงต่อ ไม่เห็นเลยอะ ชินะต้องไปอยู่ข้างนู้นทำสิ แม่ไม่เห็นเลยอะ มันเอียงหรือเปล่า ส่องดูดีๆ มันเอียงหรือเปล่า เอียงก่อ
ไม่เอียง
มันเอียงมาทางเนี้ยลูก
ตรงไหนอะ
มันเอียงมาทางชินะไง
มาอยู่ตรงนี้พ่อดูดิ ดูดิ
มันเอียงไปทางไหน
ไม่เอียง
มันเอียงเนี่ย ข้างบนอ่ะ ข้างบนมันจะเบี้ยวมาทางเนี้ย
เดี๋ยวมันจะล้มนะ ถ้ามันเบี้ยว
ข้างบนมันเบี้ยวๆ อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ชินะก็ขยับไปทางนี้นะ ค่อยๆ ทำ
ก็มันของจะตาย เดี๋ยวรอ
ขยับไปลูก
ไปเล่นสังกะสัตว์ไป ไปตั้งขวดแข่งอีลุงให้นะ
รีบทำก่อน
รีบอะไร
เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำไง ไม่ได้อาบน้ำเนี่ย มอมแมมเหีย นะ ไปอยู่ที่พ่อดู สีน้ำเงินมันเบี้ยวหรือเปล่า ไปอยู่ที่พ่อดูซิ สีน้ำเงินมันเอียงหรือเปล่า
ไม่เอียง
เอียงนิดนึง
โอเคยัง เสร็จหรือยังครับ
เบาๆ
ระวังขาไปโดนใส่นะ
นะ เสร็จ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ไหน
อ้าว ตรงนี้ล่ะ
เบาๆ นะลูก
มันก็สวยแล้ว ไม่ต้องทำแล้วก็ได้มั้ง
สวยแล้วลูก มันตรงแล้วนี่ มันตรงไหนลูก มันสวยแล้วนี่
ฉันกลัวมากเลย พอแล้วไหม ไม่ต้องเอาออกแล้วไหม ตรงไหนอะ ตรงไหนยังไม่พอใจ
นิดเดียวได้ลูก
อ่ะ แล้วดูให้ทั่วก่อนว่าถูกหรือยัง แล้วค่อยต่อ
ลองดูให้ทั่วก่อน ลองดูให้ทั่วก่อน
แล้วเดี๋ยวได้รื้ออีกอะ ต้องดูให้ทั่วก่อนว่าพอใจยัง
พอใจแล้ว
เร็วๆ เดี๋ยวไปอาบน้ำแน่
โอเค ฉันจะเลือกสีอะไรสีไหนอ่ะ อันนี้อันนี้แม่ชี้เอาไหนดีคะสีอะไร
สีอะไรดีนะแม่ชอบสีบลู ทำไมให้แม่เลือกแล้วไม่ใช้สีที่แม่เลือก เอาออกทำไมอีกแล้ว มันจะเสร็จไหมวันเนี้ย นะวันนี้มันจะเสร็จหรือเปล่า เร็วๆสิ เอาใส่อีกหนึ่งอันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ สีเขียวชนะ
ไหนแล้วกังหันอยู่ไหนบ้างเนี่ยมีกังหันแล้วกังหันอันเล็กไม่ไหนไม่เห็นกังหันอันเล็กเลย
ตรงนี้ไง
อันเล็กอ่ะไม่เห็นเลย ไหนดูซิ ไหนขอดูหน่อยกังหันอันเล็กอ่ะอันที่พ่อทำให้อันแรกอะอยู่ไหน ไหนเอามันมาโชว์หน่อยไม่เห็นอ่ะมันไม่ได้อยู่ในนี้เลยฉันต้องขยับมันออกมาสิ อันนี้เหรอ
ได้
อันไหนใครทำให้บ้างไหนบอกสิ
ตาตาตา
ตา หวีอันเล็กใครทำ อันเล็กใครเป็นคนทำให้
ตา
พ่อทำหรือเปล่า
ตาทำ
อันเล็กนะ ขี้โม้อันเล็กพ่อทำยา
ไม่ใช่